สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลข แบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บักพริกต้นนี้ หน่วยกะดกดกงามๆ แต่ว่าใบมันเริ่มสิเหลือง แล้วก็ร่วงค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นเพลี้ยอีกแล้ว บ่รู้ว่าสิแก้ไขปานใดสำหรับเพลี้ย กินบักถั่ว กินบักเขือ กินบักพริกนี่ค่ะพี่น้องค่ะ บักถั่วน่ะก็ดกดกดอกอุบหุบอยู่ แต่ว่าบ่เป็นหน่วย สิลองให้ดอกมันร่วงเนาะ มันสิเป็นหน่วยบ่ ถ้าบ่เป็นอีกก็คือ ตัดค่ะพี่น้องค่ะ มีนกคาบบักตะกบมาทิ้งนำอยู่ตรงนั้น หนึ่งผลหนึ่งหน่วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้คือ บักตะขบค่ะพี่น้องค่ะ บ่รู้ว่านกมันคาบมาทางใด มันคาบมาแล้วมันเอามาทิ้งอยู่นี่ เพราะว่าคันหน่วยแดงๆ น้อยๆ จั่งซี้ คือสิบ่มี คือสิบ่แม่นบักหุ่ง คือสิบ่แม่นบักถั่วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่หน่วยนี้กำลังเกิด เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาแล้วสี่งวดซ้อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดนี้ได้มาที่ นี่ 91 เข้าไปที่ล่าง 91 สูตรนี้ล่างอย่างเดียวเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ได้ 1991 เข้าไปที่ 91 ได้ 26 เข้าไปที่ 26 ตรงๆ 50 ก็เข้า 50 ตรงๆ 63 ก็เข้า 63 ตรงๆ งวดที่จะถึงนี้งวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 ปี 68 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สูตรก็มีให้พร้อม ซื้อง่ายนำค่ะพี่น้องค่ะ เลข คันแม่นซื้อกะกลับมาให้แล้วเรียบร้อย 33 34 43 แล้วก็ 44 ค่ะพี่น้องค่ะ เลขสี่หางสี่ตัว เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สูตรก็มีให้พร้อมเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้คือล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ประหยัดเงินประหยัดงบไปอีก ซื้อล่างกันบนนำก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เผื่อมันมาทั้งบนและล่าง นี่ค่ะ เลขสี่หางสี่ตัว 33 34 43 แล้วก็ 44 33 นี่ก็มักๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ 43 34 นี่ก็มักค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อค่ะ เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งตั้งแต่ข้างบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องสิได้แคปหน้าจอไว้ เพื่อมันเข้าก็สิได้ไปเฮ็ดเองเป็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่อยๆ ไล่ลงมา เข้าสี่งวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวดที่ห้า แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ๊ะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา